ก็จะเป็นเก้าล้านกับเลิศชัยนะครับ เลิศชัยอแสนศึกกับเก้าล้าน นี่ใส่กันห้ามหันกัน น้ำหนักเก้าล้านจะเบาหน่อยเลิศชัยจะอายุอ้น้ำหนักน้ำหนักหมัดจะมากกว่า พอคนละเวทกันนิดๆนะ แต่เก้าล้านเขารุ่นเบา โอ้ย กูเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนโดนกินก็โดนกินก็โดนกินก็เนี่ยเอ้ย กูบ้าแล้ว มันเผลอแล้วที่ไหนล่ะเนี่ย เพราะเลิศชัยไม่ใช่มวยเข่าอย่างเดียวนะครับเลิศชัยไม่ใช่มวยเข่าอย่างเดียวนะครับหมัดเขาก็ใช้ได้ นะครับเร็ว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  โดนยำเลยโอ้ตายสวัสดีครับสวัสดีครับผม พอดีจัดเตรียมคู่ลงนวมไว้ให้อยู่นะครับ เอาแอดดำเตรียมพร้อมนี่โอ้ย ถ้าโดนเด็กชุดที่จับแพ้เลยนะ โดนเด็กหมัดจับแพ้เลยนะ โอ้ย บวกบวกมีบวกเร็ว นะครับเก้าล้านสิบบุญมี โอเคครับโอเคครับโอ้สุดยอดเลย